ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมเหมือนกันเหมือนกัน
ช่วงเปิดโลก CEO
มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงร่วมกันเลือกคนที่ดีเข้ามา
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะวันนี้อยู่กับ CEO ชั้นเซียนของเมืองไทย 3 ท่านนะครับพี่วสันต์เบนซ์ทองหล่อนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถัดไปนะครับคนกลางนะครับคุณจุตินันท์พิรมภักดีคนนี้มือการเงินชั้นเซียนจากสิงห์คอร์ปอเรชั่นสวัสดีครับ แล้วก็ริมสุดนะครับคุณสวัสดิ์หอรุ่งเรืองนะฮะท่านนี้นะครับแน่นอนนะฮะหลายคนนั้นรู้จักเป็นอย่างดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวข้อที่มาคุยกันประเทศไทยกับก้าวย่างที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลงบนโลกใบใหม่คุณสวัสดิ์ครับ เราพูดคุยกันทางวิทยุนะฮะหลายต่อหลายครั้งด้วยกันนะฮะทาง FM 89.5 หลังเลือกตั้งประเทศเราจะเดินยังไงฮะคุณสวัสดิ์ความคิดเห็น
คือพลังเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็ไม่ได้ว่าเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเวลานี้เนี่ยนะทุกคนก็คุยกันถึงช่องว่าง นะครับว่า เวลาเลือกตั้งวุฒิสมาชิกเนี่ยนะฮะ มีสิทธิ์โหวต
ครับ
เลือกใครเป็นนายก แต่ว่าเอาเรื่องเข้าสภา วุฒิสมาชิกไม่มี สิทธิ์ที่จะโหวต ก่อนจะเลือกนายกเนี่ยนะครับพอเลือกตั้งเสร็จปั๊บเลือกเนี่ยนะครับ สภาประธานสภา
ครับ
ทำไงครับ
ก็วุ่นแล้วนะฮะอย่างนี้
เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นนายกเนี่ยนะไม่ว่ามาจากพรรคไหน นะครับ
ครับ
ก็จะกลายเป็นลูกไก่กำมือของสส
ก็คือเกณฑ์ต่อรองก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง
เป็นต่อรองที่น่าเกลียดที่สุดน่าสกปรกที่สุดเลย
ครับ
เวลานี้เนี่ยนะครับผมเห็นทุกพรรคออกมาหาเสียงเนี่ยนะผมมีความเศร้าใจ ทุกคนเนี่ยนะฮะมีไอเดียมีนโยบาย ที่จะบริหารบ้านเมืองทำไมเนี่ยนะหลังจากจบแล้วทำไมไม่มาจับมือกันว่ามา brainstorm กันว่า จะบริหารกันยังไงแล้ววันนี้ เข้าใจหรือยังว่าคำว่า globalization ไม่มีการชนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคุณพร้อมจะสู้กับคนทั้งโลกหรือยัง เลือกตั้งเสร็จเนี่ยนะฮะประเทศก็ไม่ได้ดีขึ้น
ข้อนี้รัฐบาลรู้ไหมครับ
เวลานี้เนี่ยนะไม่ใช่รัฐบาลรู้ไหมชาวบ้านเนี่ยนะฮะที่รู้หน้าที่พลเมืองเนี่ยนะฮะก็คือ การเมืองเป็นหน้าที่พลเมืองนะต้องรู้นะ ประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะ ผมเป็นห่วงผมไม่ได้ห่วงตัวผมนะฮะเพราะว่าผม70กว่าแล้ว รุ่นหลัง
ลูกหลาน
ๆใช่ครับ
ครับ
นะฮะผมไปเห็นมาแล้วทั้งโลก ปัญหาของรัฐเนี่ยนะมีทุกๆประเทศนะฮะแต่ว่าเวลานี้เรารู้ตัวแล้วเนี่ยนะฮะ เราควรจะแก้ได้แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะเมื่อกี้มาอ่านเนี่ยนะฮะ ปรับเกณฑ์บ้านคนจน
ครับ
ท่านเข้าใจยังคำว่าคนจนเนี่ยนะหมายถึงอะไร
คำนิยามของคนจน
เขาจนเม็ดเงิน
ครับ
ไม่ได้จนเนี่ยนะฮะความเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าไปสร้างหมู่บ้านใหม่เนี่ยนะมีร้อยหลังนะฮะแต่ว่ามันมีโรงเรียนไหม
อืม
ที่ทำกินของเขามีไหม
อืม
ไม่มีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ไปสร้างแบบนั้น
ครับอืม
ผมเห็นมามากนะฮะว่า รถไฟกุญแจดอกสำคัญที่จะสร้างเมืองใหม่ทั้งประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะไม่มีเนี่ยนะรถไฟ high speed train ในโลกนี้ทำกำไรจากค่าตั๋ว ทำกำไรจาก property แล้ววันนี้ที่ผมเจ็บใจและเสียใจคือคุณออกแบบมาเนี่ยนะมันไม่เคยพูดถึง cargo เลย
พูดถึง The Passenger อ๋อครับอืม
พูดถึงแต่ passenger ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบการเมืองเนี่ยนะเวลานี้ทุกพรรคมีไอเดียดีนะครับแต่ว่าพอจบแล้วเนี่ยนะคุณต้องมา
อืม
brainstorm กันที่จะบริหารประเทศ
ขออนุญาตนะฮะคุณจุตินันท์นะฮะคำถามเดียวกันนะฮะจากที่ถามคุณสวัสดิ์
ผมคิดว่าถ้าพูดถึงทางด้านเรื่องเศรษฐกิจก็แล้วกันนะครับผมคิดว่าปีนี้เนี่ยด้วยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นนอกเหนือจากเลือกตั้งนะครับผมคิดว่ายังไงเศรษฐกิจในภาพรวมน่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะครับขออนุญาตฟันธงไว้ขนาดนั้น ในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าก็คงไม่ได้แตกต่างกันมากจากที่ผ่านๆมาที่คุณสวัสดิ์พูดเรื่องของ มันเป็นหน้าที่ของทุกคนเรื่องของที่ต้องเข้าใจเรื่องของการเมือง
ครับ
นะครับอันนั้นจริงมันเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเผื่อเราย้อนกลับไปในอดีตนอกจากเมื่อสัก10 ปีที่แล้วที่5 ปีที่แล้วที่การเมืองมันทำให้เศรษฐกิจหยุดตัวไปได้เนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจมันก็ค่อนข้างจะภาคเอกชนเนี่ยมันก็เดินไปด้วยของมันเองนะครับผมคิดว่าเราผ่านวิกฤตที่แย่ที่สุดมาแล้วเราเข้าสู่ระบบเลือกตั้งผมเชื่อว่ามันไม่ perfect ผมว่า พูดไปที่ไหนที่ไหนก็คงไม่ perfect อยู่ที่เรามองมุมไหน แน่นอนถ้านโยบาย ของรัฐเนี่ยยังเป็นนโยบายของเรื่องที่ ให้อย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่า มันในระยะยาวคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับประเทศ
คุณวสันต์มองยังไงครับพี่วสันต์เราจะได้คนหน้าเก่าเป็นนายกหรือหน้าใหม่อันนี้เป็นประเด็นไหมครับ
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ก่อนเลือกตั้งเนี่ยเศรษฐกิจดีละทุกคนก็ดีก็ด่าเหมือนกับปลาได้น้ำนะนายกเคยเข้มพูดจาดุๆยิ้ม
อืม
<coughs> นะกอดเด็กเล่นกีตาร์
ครับ
กินอาหารข้างถนน เริ่มทำตัวเบาๆประชาชนก็
อืม
happy เศรษฐกิจกระเตื้องแล้วนะมันเงินมันสะพัดแล้วล่ะทุกคนหวังว่ามันจะดีขึ้น
อืม
แต่หลังเลือกตั้งผมว่าก็ต้องให้ต่อเพราะทุกคนจะเอาเงินงบประมาณมาแจก policy ที่อยู่ตั้งไว้เนี่ย ขึ้นค่าแรง พืชผลเกษตรประกันราคา อะไร เขาก็ต้องทำตามนโยบาย ภาค การลงทุนต่างประเทศก็จะมั่นใจขึ้นเพราะมีประชาธิปไตย โอเคนะ ธุรกิจเอกชนก็จะดีขึ้นเพราะไม่เข้มมากม.44
ครับ
ให้มาซ้ายมาขวาไม่รู้เรื่องยึดทรัพย์อะไร นายกพูดอะไรคือกฎหมายนะทุกคนก็ไม่กล้าที่จะลงทุนจะทำอะไรพลาดพลั้งไม่ได้ อันนี้จะดีขึ้น
อืม
แต่ที่น่าห่วงถามว่ามันดีมันก็ต้องมีเลวคละกันไป
พักสักครู่ช่วงหน้ามาตามกันต่อใน ประเทศไทยกับก้าวย่างที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลงบนโลกใบใหม่
มีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมเหมือนกันเหมือนกัน